สะโพกไปด้านหลัง สะโพกไปด้านหลังให้กระดูกรองนั่งของเรานะ อยู่ชิดพื้นมากที่สุดยกหลังขึ้นมาใหม่ ขานะคะ ห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกกระดกข้อเท้านิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน หายใจเข้าค่ะยกสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าพับจากข้อพับสะโพกหลังยืดยาวไว้ พอลงมาถึงจุดที่ตึงแล้วเข่าเขาจะงอขึ้นมาเองให้เขางอตามธรรมชาตินะคะไม่ฝืนยืดขาแล้วหลังงอแบบนี้ไม่เอาให้คว่ำเชิงกรานมาด้านหน้าเอาหน้าท้องมาหาหน้าขา นะแล้วพอตึงเขาจะงอขึ้นนิดนึงไม่เป็นไรเอื้อมมือไปถึงตรงไหนจับตรงนั้นนะใครถึงข้อเท้าจับข้อเท้าถึงหน้าแข้งจับหน้าแข้งใครทำได้จับปลายเท้า พับเอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขา ค่อยๆลงมาให้ลึกมากที่สุด เท่าที่ร่างกายอนุญาตนะคะผ่อนคลายหัวไหล่นะหัวไหล่สองข้าง